สวัสดีครับผมอยู่กับผมทีจีเกมเมอร์กันอีกครั้งอยู่เกม One Piece Pirate Warrior Part ที่ สี่นะครับอ่าอยู่กับโหมด DreamLog โอเค เราจะมาเล่นทาฟก้าดิวเตอร์รอกันนะครับ อ่าผมก็เซตเหรียญเรียบร้อยแล้วแหละ อ่าโอเค ครับผม ผมจะลุยใน เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับ อ่า เออ
俺に命令するな。
เลเวลเจ็ดสิบห้านี่โอ้โห น่าจะยากนะครับ ดูแผนที่แมปแล้ว อืมไปกันเลย รอนั้นหน่อยนะครับ บางคนก็กรอบไม่ได้เลยนะครับผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว อ่า เลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ย เหมือนเลเวลร้อย น่าจะเหมือนนะครับ แต่อ่อนกว่าเลเวลร้อยเต็มนึงมั้งอืม ส่วนตัวผมก็ยังล่าไม่ครบนะครับอ่า
俺は使えるやつをファミリーに加えたい。
มา อยู่ไหน
力を示せよ。
รอทูตเสร็จนะครับ ลูม ไอ้เบลลามี่ครับ หมอไปโน่นอ่ะ มาแล้ว อืม โอ้ตายยากว่ะ เพื่อลูม ฟัน ฉีดยา เอื้อ ฉีดยา ฟันรัวๆครับ โอ้ย อืม อืม เฮ้ยเจ้าบีหัวใจเออ อืมอืมโดนหินทับ ช็อกครับผม ฟัน ฉีดยา เพื่อ อืม อืม ชิด อืม ไฟฟ้าครับ เออนี่นะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมเอาไป นี่ฟันแล้วทิ้ง นัดเดียวพอ เพื่อ อืม เอาหินไป โอ้เยอะเยอะ เยอะ ฟัน มาครับผมอ่า อืม ตัวล้อนี่ผมก็ชอบนะครับ ยังไง มันดูเหมือนจะโหดนะผมอ่า แต่ก็โหดอยู่ดีครับอืม ฉีดยา ฟัน ล้อนี่เขาก็เป็นนักดาบเหมือนโซโลนะครับอ่า ไปไหนอ่ะอ่ามานู่น ไปไหน มาผิดนะ อืมอืม อืมอืม อืมไม่โดนเลย
あら、強いのね。
อืม มันให้มาทำอะไรวะ รอเหรอ ให้มารอ ไอ้กระต่าย อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืมฉีดยาครับ โอ้ย บีบ เอาหินไป ฟัน อุ้ย อืม อืม โดนแล้วครับ
車を壊したぞ。
ฟัน โอ้โห นัดเดียวจอด
誰も引き返せねえ。
มันแรงนี่มันแรง <laughs> กระต่ายมันมาเรื่อยๆเลยวะ ไหน อืม อุ้ย ลุ่ม อุ้ย อืม บีบ อืม ไปผม จะหนีไปไหน
車を壊したぞ。
ฟัน
もう誰も引き返せねえ。
อืม มัน มันยิ่งมาเลยวะ เอ้ย โอ้โห เยอะเลยไหม ฮะ
歯車を壊したぞ。
เยอะไปไหม
もう誰も引き返せねえ。
อุ้ยสามตัวแหละ อ๋อ สามตัว อืม เฮ้อ อืม ฟัน
取るべき椅子は必ず奪う。ワンピースは俺がもらう。
เฮ้ย
俺にも獲物残しとけよ。
ひどいことするわ。
歯車を壊したぞ。
อือ
もう誰も引き返せねえ。
แล้วรีบวิ่งไปไหนวะ โอ้ย frame rate ตกเลย รีบวิ่งไปนู่นเหรอ ไปกันแหละ เฮ้ย ผมเข้าไปแล้ว มาอยู่คน ไม่ ไม่นะ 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 เรียบร้อย โอ้โห หัวร้อนแล้วครับ อืม ระบายหน่อยระบายหน่อย อืม เปิดประตูแล้ว มันก็มี เปิดประตูเปิดประตู เราจะเดินไปทำไมวะเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ย ฟัน เฮ้ย ฉีดยา โอ้ย ไป โอ้โหตรงกลางนี่ เยอะเหลือเกิน อืมสามตัวเลยเหรอ ฟัน
もう誰も引き返せねえ。
อืม เฮ้ย บีบ ตายไปสองครับ อืมอืมอืม ฮึบ ฉีดยา ข้างยิ่งมาเยอะอะไรของมันวะเนี่ย ฉีดยา อืม อืม บีบ อือ โดนเข้าไป เอ้ย ดองสองครับ ตายสอง อืมโอ้โหผ่านแล้ว ลูม เพื่อชิดย่อเพื่อ ตอนนี้มีแต่สปริงครับ นั่นไปไหนไปนู่นเหรอ ไป อ่ะเอาทองมาให้ โอ้ย กระตุกเลย โอ้โหไม่อะ เฮือ อืม ฉีดยา อืมอืม ฉีดยา ฉีดยา อืมฟันรัวๆ อือลุ่ม อืม ฉีดยา ฟันนับอืม อุ๊ย เออ ติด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  โอ้โหเยอะ อือ อือหือ โดนไป โอ้โห ถึงแบบแหลกเลย เออ อยู่นี่เองเหรอ มันจะไปไหนฮะจะไปไหน อือหือ อืมฟัน อืม ฟันดอก เฮ้ยเวอร์โก้ เวอร์โก้มาจากไหนวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย จะเอาใช่ไหมฮะ
歯車を壊したぞ。
อือ
もう誰も引き返せねえ。
ฟันแล้วทิ้งนะผม อือ แทง เออ ฟันอีกดอก อือฉีดยา ฉีด อุ้ย อ้าว โอ้โห เออ ฮึ บีบ อืม ฟัน โอ้ยไม่โดนสักที ดองครับอีกตัวอยู่ไหน มันจะไปไหน อยู่นี่เหรอฮะฮะ อืม อืมอืมอืม ฉีดยา อืมอืม ฟันรัวๆครับ ลูม เพื่อ ฉีดยา แหลมครับ
歯車を壊したぞ。
เพื่อ
もう誰も引き返せねえ。
เก็บก่อนครับอ่า โซโล่มา
相手になるぜ。その覚悟があるならな。
อือ
生まれたことを後悔させてやる。
ไหนโซโล่ฮะ เจอพี่โรน่าก่อน อืม
邪魔者は消すまでだ。
โซโล โซโลอยู่ไหนอยู่นี่ เฮือเฮือเฮือ เยอะเยอะเยอะ เฮือ เยอะ ฟันครับ เออหัวระเบิด ฆ่ามัน
痛みはねえ。
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฆ่ามัน เอ้ย เรียบร้อย เออเออเออ ทุบ เพื่อเพื่อ เออฟันครับ เพื่อเออเออเบลมี่เกือบตาย
つもりはない。
เดี๋ยวตายพวกเดี๋ยวตายพวกเดี๋ยวตายพวก
腕が立つのね。
อือ
歯車を壊したぞ。
อือ
もう誰も引き返せねえ。
อ๋อลูฟี่ซันจิมาหมดครับ
俺が相手になってやる。
อือ
歯車を壊したぞ。もう誰も引き返せねえ。
ซันจิยังไม่ขยับครับเกือบต้องแล้ว
果てまで蹴り飛ばしてやる。
อือฉีดยา อุ้ย อยู่ไหนลูฟี่ อืม
そこまでだ。
ฮึบ บีบ ไม่โดนลูฟี่เลย
楽にして
อือ หัวระเบิด อืออืออือ โอ้ยเหมือนระเบิดอย่างเดียวเลย อือ ฉีดยา อุ้ยโอ้ย โอ้โห
今はお前らも
อืม
逃がすわけにはいかねえんだ。
ฟันครับ อือหือ อือ
任務
โอ้โหคูมะก็มาครับ
開始だ。
โอ้โห อือ อือ ต้องขยับ
歯車を壊したぞ。
ดอง
もう誰も引き返せねえ。
ยังครับ ยังครับผม ยังว่ะ อือ
戦えねえ。
ฉีดยา
もう少し手こずると思った。麦わらや、お前がその程度とは残念だ。
อยู่ไหนอีก
俺を退ける。
ฆ่าลูกกระจอกก่อนนะ หัวระเบิด
この程度で七
อืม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 
腕が立つのないの。
เผื่อเด้งครับ อืม อ๋อทำไมดูฟลามิงโก้อยู่ฝั่งเราล่ะ ไปดูกันครับ
まったく尋常じゃねえ力だ。
แจกทองกันละแจกทองครับ
立場や目的は違えど、目の前の敵は同じだ。さあ、
ซาโบก็มาอีก
フラミンゴを倒しに行くぞ。
โอ้โห เดินสกไกลเลย
よし、俺も行く。
อืม เออ
俺に逆らうゴミは
โอ้ลูฟี่ก็มา
ってくる奴を片っ端から潰せ。
ฟันครับ โหโคตรเยอะ บอกเลย อืม หัวระเบิด อืม ฟันครับ อืม ดองมาแล้วหนึ่งตัว โหเยอะ อืม ฟัน อืม อืม ฉีดยา โอ้โหโอ้โหเศร้าครับ อือ ฟัน ยังไม่ตายครับ เออ ลุกขึ้นมาเลยเหรอเด้ ขยับไม่ได้เลย ได้แล้ว อือ โอ้โห วุ่นวายไปหมดครับจังหวะนี้
ガキ、見ないうちに強くなった。
あいつ暴れてんな。
โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้
燃えてきた。
อือโหอีวานคอป อีวานคอป ฟัน อืม ฉีดยา ฟัน เรียบร้อยครับ ฉีดยา ฟัน เพื่อ อืม หัวระเบิด อืม เติมมาสันติครับ โอ้โห อืม อือ อ้าว โดนขึงซันจิอุ้ย ไฟฟ้า โดนช็อตเข้าไป อืมอืมอืม
ますます力をつけたようだ。
ไปแล้วนะ ช่วยดูฟาบิงโก้ก่อนเดี๋ยวเฟล
ドキドキするわ。
โอ้โห
くそ、
เดี๋ยวเพิ่งตายนะดูฟลามิงโก้
何が起こってやがる。誰かいねえのか。
พี่รอมาช่วยแล้ว เฮ้ยโอ้โห ดูฟลามิงโก้เกือบตาย
歯車を壊したぞ。
อือ
もう誰も引き返せぬ。
อีกดอก
歯車を壊したぞ。
เออ
もう誰も引き返せぬ。
助けを求めるなんてよ。ならねえ。
ไปช่วย อ๋อมันช่วยแล้วเบลลามี่เราช่วยเบลลามี่ก่อนนะ อ่า
おかげで作戦を立て直せました。
เร็ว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  วิ่งไปวิ่งมา
どうにもならねえのか。
อืม
もう少し手こずる。
อยู่ไหนละ
麦わらや。
โอ้โดนอัดมุม
残念。
อืม
腕が立つな。
ฉีดยา โรบินเรียบร้อย เอาอยู่เนี่ยฮะ ฉีดยา ไวโดนคอมโบ ฟัน
もう誰も引き返せぬ。
ครับผม ซาโบอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่น ฉีดยาครับ อืมอืม หัวระเบิด อืม
歯車を壊したぞ。
ฟัน
もう誰も引き返せぬ。
โดนวะนั่นอ่ะอยู่ไหนแล้ว โดนอัดมุมอัดมุมมั้ง
今はお前らも
อืม
逃がすわけにはいかねえんだよ。
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอือหือ โอ้ยมัวมัวเกินครับ ไหนไหนละ อืมปลารัวๆอือ เรียบร้อยเออชนะโอ้โห ดีใจครับดีใจครับ ว้าวชนะ
俺の計算に狂いはねえ。
อือหือ
やる。
โอ้เกรดบีครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ นะครับ บ๊ายบายสวัสดีจ้า